สั่งขนมลาดูโมทกะนะคะจากร้าน Million Laksmi มาอีกแล้วคือที่ชอบร้านนี้คือมันไม่หวานมากคือเราก็เป็นคนประเภทที่ว่าของไหว้เนี่ยต้องทานได้จริงนะอ่ะมาดูกัน ก็สั่งไปเยอะอยู่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นที่เขาแถมมา เป็นเทียนร้านนี้เขาสวยแล้วก็มี ธูปเลขนะคะกำยานแล้วก็มีแผ่น นะเป็นแม่ลักษมีด้วยน่ะ สวยงาม ขนมประเภทนี้ค่ะสามารถเก็บในตู้เย็นได้ประมาณ2สัปดาห์นะคะถ้าอยู่ประจำอะค่ะก็จะไหว้ทุกวันในช่วงเช้าเนาะ อันนี้เป็นโมทกะหรือว่า อันนี้เป็นโมทกะหรือว่า Modak นะคะทั้งหมดนี่นะจำไม่ได้และรวมๆน่าจะประมาณ 450-500 บาทประมาณนี้ค่ะ แต่ด้วยความเป็นจริงอะเราเองก็ไปพาหุรัดบ่อยเราก็จะมีการ ซื้อขนมจากพาหุรัดมาด้วยเนาะ เนื่องจากเราเองอะค่ะก็คือ อย่างที่บอกว่าถือว่าเนี่ยขนมไหว้เนี่ยก็ควรจะรับประทานได้จริงแล้วก็เมื่อเราไหว้ท่านเสร็จน่ะก็คือจะลามารับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะแต่ความเป็นจริงแล้วนั้นจริงๆเลยคือไม่ได้ทานเองทั้งหมดก็คือแบ่งเพื่อนด้วยอะไรด้วยนะคะแบ่งเพื่อนด้วยอะไรด้วยที่เขาชอบทานขนม ประเภทนี้ค่ะก็แบ่งปันแก่เขาเนาะหรือว่าถ้าเราไปไหว้นอกสถานที่อ่ะก็คือจะห่ออย่างดีแล้วก็ ซีลให้เรียบร้อยอ่ะเผื่อ นำไปใช้ประโยชน์ได้หรือว่า คนผ่านไปผ่านมาหรือว่าคนจรแบบนี้นะคะก็สามารถนำไปรับประทานได้นะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะเพราะว่าเชื่อว่าเวลาเราถวายเนี่ยมันก็เป็นบุญอย่างหนึ่งนะแล้วถ้าสามารถเป็นทานให้กับผู้อื่นได้อะ ก็จะเกิดประโยชน์นะคะนะเดี๋ยวจะมาพูดต่อไปเรื่องจัดเซต ที่ไปถวายนอกสถานที่เนาะ นะคะเนี่ยมาดูวันนี้ก่อน อันนี้น่าสนใจเพราะว่าไม่เคยสั่งเลย นะ ร้านนี้จริงๆเขาชื่อร้าน ขนมอาลัวมงคล อะไรล่ะ <laughs> แล้วก็ Million Laksmi คือเราจะจำได้ว่าเขาชื่อ Million Laksmi เนาะแต่ในเฟซอะเขาจะเขียนว่าขนมอาลัวมงคลเราก็พอรู้จักขนมอาลัวเนาะ ก็ขนมไทยอาลัวแต่ถามว่าขนมอาลัวจริงๆแล้วอะเขาทำอย่างไรเราไม่รู้เลยนะเพียงแต่ว่าถ้าจะไหว้เทพฮินดูเนี่ย ก็ห้ามมีส่วนผสมของไข่นะคะสามารถมีส่วนผสมของนมได้ แล้วก็เนยที่เขาใช้อาจจะเป็นเนยกีเนาะซึ่งเนยกีเนี่ยเป็นเนยอินเดียที่ผ่านกรรมวิธีสกัดเนาะใช้เนยธรรมดาทำขนมชนิดนี้ไม่ได้นะ อ่ะ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นขนมอาลัวนะ เปิดมานี่หอมมากๆเนาะ อันนี้เป็นเซต ก็คืออยากไหว้แม่ลักษมีนะดูสวยมากเลยค่ะ นะคะ ดูสวยมากแล้วก็กลิ่นหอมมากๆนะคะกูรูบางท่านก็กล่าวว่า สามารถไหว้เทพฮินดูเนี่ยสามารถไหว้ได้ตอนที่เรามีจิตใจสงบซึ่งเราเองอะส่วนใหญ่อะจะไหว้ในช่วงเช้าเนาะ เราเองส่วนใหญ่จะไหว้ในช่วงเช้าก่อนออกไปทำงานแบบนี้ค่ะก็เป็นช่วงที่จิตใจสงบสบายเนาะ ส่วนอย่างที่บอกเมื่อกี้ลาดูโมทกะ ก็คือ อย่างละ9ไปเลย9คู่ถูกไหมมันก็จะกลายเป็น9คู่แต่ว่าก็มี2เซตก็เป็น18คู่ก็ไหว้ได้ยาวๆไปก็ประมาณ2สัปดาห์พอดีถ้ายังเรายังไม่ใช้นะกรุณาเก็บใส่ตู้เย็นทั้งอย่างนี้เลยเพราะว่า อย่าไปเอาเข้าเอาออกมันมีโอกาสจะเสียได้เนาะแล้วก็แปลกดีเนาะขนมประเภทนี้คือเวลาเราเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะก็ไม่ต้องไปอุ่นไปเวฟนะสักพักเหมือนเขาจะ setting ตัวเขาเองอะ ก็จะนิ่มๆนะไม่ได้แข็งเหมือนตอนอยู่ในตู้เย็นก็สามารถรับประทานได้ รับประทานได้แบบรสชาติดีทีเดียวนะคะนะ แล้วก็ของแถมเขาก็น่ารักตลอดอะเจ้าเนี้ยแล้วก็ขนมเขารสชาติอร่อยทีเดียวหอมๆนะแล้วก็ไม่ได้หวานมากนะสำหรับคนที่ลดความอ้วนหรือว่ารักษาสุขภาพนะหรือมีโรคเบาหวานความดันอะไรแบบเนี้ยคือจริงๆอะอันเนี้ยก็จะไม่ได้หวานสู้ร้านอินเดียที่พาหุรัดนะคะ ซึ่งโดยส่วนตัวนะเราเองอ่ะจะคิดว่าของที่นำมาถวายนะคะก็คือต้องเป็นของจริงเนาะ ไฟก็คือไฟจริง นมจริงๆน้ำจริงๆดอกไม้จริงๆค่ะขนมที่ทานได้จริงๆแบบนี้ค่ะก็คือนะแล้วก็ มีกูรูบางท่านนะมีบางท่านก็แนะนำว่าใช้ใบตองรองสิขนมน่ะ นะคะก็จะสำเร็จผลเร็วขึ้นนะซึ่งใบตองไม่ได้หายากเพราะว่าที่บ้านของเราปลูกกล้วยค่ะ <laughs> ปลูกต้นกล้วยก็ มีอยู่ตลอดนะคะแต่ว่าถ้าไม่สะดวกจริงๆนะ ก็สามารถทำตามที่สะดวกก็ใช้พลังศรัทธาเป็นตัวนำนะแต่ถ้าสะดวกหรือว่าสามารถหาได้นะจริงๆการใช้ของจริง ก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะนะอันนี้โดยส่วนตัวก็ชอบใช้ของที่ทานได้จริงๆใช้ได้จริงๆมากกว่าค่ะก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลนะคะขอบคุณค่ะ